สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครพนมนะคะ ดิฉันพันธิพาพงษ์พัฒน์นะคะ เป็นจิตอาสามัคคุเทศก์ท้องถิ่นบนรถรางของทางเทศบาลเมืองนครพนมนะคะ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือน้าออสนะคะ กัปตันรูปหล่อของเราที่จะพาเราไปเที่ยวนะคะ รอบๆในตัวเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขงเป็นคำขวัญของจังหวัดนครพนมนะคะ จังหวัดนครพนมของเรานี้นะคะ เชิญนะคะ เชิญนะคะ รถกำลังจะออกนะคะอ่ะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะเชิญค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนคะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นรถรางเหรอคะ
อ๋อค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครพนมค่ะ
เวลาเขามีเวลาจำกัดเวลาจำกัด
โอ้มาไกลเลย ดีใจนะคะ
ช่วยถามให้หน่อยที่ไม่มีหนุ่มๆมาเลย
ทำไมเหรอคะ ก็มีหนุ่มอยู่นี่ไงคะกำลังพูด
มี มีมีเพื่อนแต่เขากลับบ้านเก่าไปหมดแล้ว
ค่ะ นครพนมของเรานะคะ ได้รับพระราชทานนามมาจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ก็อยากจะเล่าพอสังเขปนะคะ แต่ก่อนนครพนมของเราเป็นอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายของจังหวัดนครพนมนะคะ ต่อจากนั้นก็ได้ย้ายมาแถวที่ธาตุพนมนะคะ ต่อจากนั้นก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่ตัวเมืองนี้นะคะ ในศตวรรษที่ สิบสอง นะคะ อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ได้รุ่งเรืองมากนะคะ หลังจากนั้นก็ศตวรรษที่ สิบหก นะคะ อาณาจักรขอมก็รุ่งเรืองนะคะ พอศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ อาณาจักรขอมก็ได้เสื่อมอำนาจลงนะคะ แล้วศรีโคตรบูรณ์ก็ได้ไปขึ้นเป็นเมืองลูกหลวงของล้านช้างนะคะ ของพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุตนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็ได้ไปขึ้นตรงต่อกับพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ให้พญามหากษัตริย์ศึก พร้อมด้วยพญาสุรศรีหนาถตีหัวเมืองต่างๆ แถบลุ่มแม่น้ำโขงจนไปถึงเวียงจันทร์นะคะ หลังจากกลับไปนะคะพญามหากษัตริย์ศึกก็ได้พระแต่งตั้งนะคะได้ไปแต่งตั้งราชวงศ์จักรีนะคะ ต่อจากนั้นก็ได้สถาปนาตัวเองนะคะ เมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หลังจากนั้นไม่นานก็ได้พระราชทานนามศรีโคตรบูรณ์เป็นเมืองนครพนมเมืองแห่งภูเขาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะคะ เมื่อกี้นะคะผ่านวัดโพสี